แหน่นพากันเลี้ยงเอา
นี่ที่ยายยังวะ
เอ้ย
เขามาให้เราบ่แสนห้า
เขาให้ยายแสนห้ากันยัง
บ่ทั้งขาย
บ่
อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยก็โทรมาย้ำอยู่
<laughs>
เอาเฒ่าแม่ให้ลูกซะ
อืม
คันอันให้ก็เอาไปหมดศาสนา สิบ่เลี้ยงก็เลยว่า
อืม
เอาไปหมดเลย ว่า
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi สัญจร Channel ครับ มื้อนี้ Naihoi สัญจรพาพี่พาน้องมาที่บ้านแข้ ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ พาไปเบิ่งงัวครับมื้อนี้ แม่ท้องหนึ่งโตครับ แล้วก็โคมแม่ลูกครับผม เพิ่นสิขายยกคอกเด้อครับเด้อ เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกนี้ครับผม ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi สัญจรทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับผม ครับผมมาถึงแล้วครับผม อ่าเนี่ยครับคอกเพิ่น นี่ครับ คุณยายหนึ่งนะครับเจ้าของคอก
งัวลูกคอกเนี่ยบ่แม่นงัวซื้อมาจากทางอื่นไหนค่ะ
โอ้เป็นงัวงัวลูกคอกเลยเนาะยายเนาะ
เอองัวลูกคอกเขาบ่ได้เอามาจากทางอื่นดอกล่ะงัวจะ
อืม โอ้เลี้ยงได้ดีแฮงเนาะยายเนาะ
เอองัวเจ้าของแต่กี้ก็งัวน้อยพื้นบ้านตาเฮานั่นล่ะเลี้ยงมาอยู่
โอ้ อืม เลี้ยงตั้งแต่ลูกเด็กเป็นน้อยเด็กน้อยพุ่นติเนาะ
เออเลี้ยงงัวมาบ่แต่ยายนี่แต่พ่อแต่แม่เนาะ
<laughs> อ๋อ
มันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆมันก็สมมาเรื่อยมันก็จะว่ามันเลือดมันสูงนี่จะว่ามันสิเป็นงัวเลือดร้อยไปแล้วนี่
โอ้ อืม โอ้แต่ว่าพัฒนาคักเลยคุณยาย
เออ คุณหมอผสมที่ว่าเขาว่ามันเป็นเลือดร้อยอะไรได้บัดนี้ออกมาบัดนี้เขาว่านี่
มีแต่ แม่นแต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้ตีจดใบจดหยังเนาะคุณยายเนาะ
บ่เออบ่ได้ เออบ่ได้จดนำเขาแค่นั้นเดียว
โอเค อันนี้ตัวแรกสาวท้องแรกเนาะคุณยายเนาะ
เอออันนี้สาวทองแดง
โอ้เบิ่งเนื้อหนังเพิ่น บ่แพ้เลือดร้อยเลย
หัวอาหารนั่นให้กินเช้าละแลแรงละถ้วยเช้าละถ้วยก็เป็นยังยังเต็มห้างอยู่เลยนี่นี่บ่ค่อยกินเลย มันกินหยาอิ่ม
งัวสาวท้องแรกครับตัวนี้
เอองัวสาวทองเลย
อืม สาวท้องแรกเนาะคุณยายเนาะ
เอออันนี้
ผสมหยังก็
บี แอล
VL Rojo เนาะอ่ะโอเค
อืม
แต่ว่าตรวจท้องแล้วเนาะคุณยายตัวนี้
ตรวจท้องเรียบร้อย
สามเดือน
หมอเอกมาตรวจให้
อืม ประกันท้อง
เพิ่นรับรองล้านเปอร์เซ็นต์มันบ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ผสมตอนสิบเก้าเดือน
อืมเพิ่นก็ว่าให้
ก็ประมาณปีปีหน่อยๆเนาะ
เออ
สองปีพอดีง่อยสองปีพอดี
เออสองปี
อ่าครับผมโอ้ว่ามันเลือดร้อย
พอดีละเย็น เนาะเป็นว่าเลือดร้อยจริง
อืม แม่นครับเบิ่งใกล้ๆโอ้หนอกตั้งดีคักเนาะยายเนาะงัวโบดครบเครื่องคักขอบหูกระดำหัวนี่เฮ็ดเขาอยู่บ่ยาย
เออ เฮ็ด
อ๋อเฮ็ดเขาเนาะ
แต้มเขาแต้มเอาซื่อๆแม่ล่ะแต่น้อย
อ๋อแต้มเอาแต่น้อยเลยจี้
ออกมาได้อาทิตย์หนึงเพิ่นก็แต้มให้
อืมจี้เอาเลยเนาะ
เออเพิ่น
โอ้ย
เพิ่นแต้มแต้มยาน่ะนะ
เบิ่งหน้าตา
บุญหลายอย่าดื้อเลยลูก
น้องบุญหลายเพิ่นว่าเอา
น้องบุญหลายอย่าดื้อเลยลูกสาว
โอ้ แข้งขาคอขากระดำท้องเรียบร้อยโอ้
โอ้ย
ย่างใส่คักเลย
เออ
โอ้ถ่ายประมาณ
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวกันขายก็ว่าจะขายเหมือน
ร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้แต่ว่าหนาลึก
เออ
โอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นติล่ะ
หาคนมาเอาเนี่ยล่ะ
นี่ละยายเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวหาให้
คันได้ขาย คันได้ขายนี่ขายเหมือนว่าเราขายเหมือนเลย
อืมใหญ่หนาเลือกโอ้ว่าแม่นเลือดร้อยคือว่าล่ะ
แต่ยังว่าหมอเขาผสมเขาว่าออกมาวันนี้เป็นเลือดร้อยเลือดลูกมันก็ว่ามันผสมมาวันจะแย่นี่
เบิ่งนม แม่นครับมันมามาเรื่อยๆเนาะคุณยายเนาะ
เออ แต่มัน
แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้จดใบเอฟ
เอ
ใบหยังคือฟาร์มใหญ่เพิ่น
อ แต่มันเอฟแต่มันว่าเอฟกะเอฟซี
อืมแม่นครับคุณยาย
อืม
โอ้หนังหนาคักใหญ่หนอกตั้งบ่แม่นงัวถึกเนาะคุณยาย
อืม
เบิ่งติล่ะงามคักผู้เฒ่าเลี้ยงงัวคือเลี้ยงงามแต่คุณยาย
โอ้ยก็เลี้ยงที่ละลายงัวหน่อยโตเนาะ
อืม
บ่เลี้ยงเอาหลาย
โอ้เบิ่งต้นคอเพิ่นสันคอเพิ่น
เอื่อยมันก็งามใช่ว่าตัวเอื่อยอีนี่เขาเอาไปขะไปอยู่น้ำตลาดอยู่น้ำดาบออดออดตลาด
อืมอ๋อมีมีจักได้ได้ลูกเพิ่นนำแม่เพิ่นจักโตนี่ยาย
สองโต
อ๋อตัวนี้เด้บ่แม่นบ่
บัดนี้ก็ขายอันนี้นะสาวมัน
อ๋อน่ะสาวมัน
เออน่ะสาวน้องแม่มัน
อ๋อ
อันนี้หมอหมอผู้มันผสมน่ะเขาก็ให้เพิ่นหาให้หางัวไปเลี้ยงเขาก็อยากได้งัวเราดีๆหมอเขาก็เลยให้แนะนำมาเอาอยู่นี่ป้าพอดียายเพิ่นจะขายเนาะแม่มันว่ามันหลายโตก็ขายแม่มันขายงัวทองไปเขาก็ไปได้ลูกเถิกบัดนี้
โอ้ โต อืม อืมขายไปเท่าไหร่ครับชุดนั้นตัวนั้น
บ่แพงดอก
เอื้อยเพิ่น
เก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบ
อืม บ่แพงดอกมันได้สองปีปีปีกว่า
อันนี้ตัวแรก
อืม
อ่าเดี๋ยวเบิ่งตัวสองคุณยายเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งตัวสอง ตัวสองนี่เพิ่นเพิ่นได้ลูกแล้วตัวหนึ่งเนาะคุณยายเนาะ
เออหลอกลูกตัวหนึ่ง
เป็นลูกชาโลเล่
ลูกกับลูกซะโลเล่พ่อใหญ่นั่นล่ะเพิ่นให้เขาใส่ให้หมอ
นี่ โอ้แต่ว่าถ่ายหนาใหญ่ ถ่ายร้อยห้าสิบเนาะเบิ่งอู้กกหางใหญ่ครับ
คือพอมันเลยเลยคือหูตันเลยคือหูตันเลย
เป็นเพิ่นเป็นลูกฮุตตันเนาะยายเนาะ
เออป้านมันเป็นลูกหูตัน
ตัวแม่เพิ่นนี่ ตัวแม่นี่เป็นลูกฮุตตัน
เออ
เก้าเก้าเก้า เบิ่งด้านข้าง ลูกสาวฮุตตันครับ แต่ว่า เพิ่นมีลูกแล้วตัวหนึ่ง
เออเพิ่นไม่รู้
เป็นชาโลเล่นี่ ตัวเถิก ขึ้นแล้วรอบหนึงแต่ยังบ่ได้ผสมเนาะคุณยายเนาะ
อัน สมไปแล้วมันแทง
อ๋อสมไปแล้วมันแท้ง
มันแทงตอนนั้นมันได้ได้สี่เดือนแล้วมันได้ลูก
อ๋อ ลูกสองนั่นสี่เดือนแล้วแต่แท้ง
เออมันสามารถล่มตีมันแทง
อืม
จังมันมารักษาหมดลูกก็นี่นี่มันสิมาผสมใหม่นี่
อ๋อ ขึ้นจักขึ้นแล้วบ่ครับ
ขึ้นไปแล้วรอบนึงหมอมันก็ว่าให้มันรออีกรอบสองก่อน
อืมขึ้นรอบหนึ่ง อ๋อ
ยายเพิ่นว่าเดี๋ยวก็มาจังสิผสมนี่
อืม
รอบสองก็ใกล้เลยเห็นน้ำมันไหลอยู่นี่
อ๋อ แต่ว่าเครื่องเครื่องอยากปนแดงในจักหน่อยเนาะคุณยายเนาะ
เออ ก็บ่เป็นหยังได้ล่ะ
เครื่องบ่
อืม
งามส่ำหลานเพิ่น
อืม
โอเค
อม
แม่นครับ
อืมอม
มีแดงปนในจักหน่อย
อืม
แต่ว่าตัวนี้
นี่แม่เพิ่นยัง บ่มีเครื่องพ่อเม็ดได้ล่ะบ่มีเครื่องพ่อเม็ดนี่แม่เพิ่น
อืม แต่ว่า สมมาออกมา
แต่ว่าลูกออกมานี่มีเครื่องหมดทุกโตทั้งสองโต
อืม โอเค
อีดาบออดเอาไปนั่นเพิ่นซื้อเฮาไปวังหันมันได้หาหาเดือนหกเดือน
ครับ
เพิ่นซื้อไปเลี้ยงอยู่ในตลาดลูกมันได้บอกโอ้ยงามแฮงลูกมัน
อืม
จนว่าเพิ่นมาขอบคุณอยู่เฮือนเพิ่นได้ลูกงัวงาม
<laughs> เพิ่นได้ของดีที่น้อยยายเนาะ
โอ้โห
ขอบคุณเลย
โอ้ยคุณแม่ขอบคุณหลายๆเด้อจะมันได้งัวจะมันได้สมหมายสมหวังเพิ่นว่ามันออกลูกจนบักลูกบักสามหนึ่งบัดนี้ก็เป็นโตแม่ให้เพิ่นบัดนี้
อืม อ๋อ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
โอ้ โอ้ยงามปานหยังอะไรเลยจ้อยได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่น
คุณแม่ คุณแม่ว่าแยกเนาะ
คุณแม่อยากขายยกเลย
อืม ถ้ายกยกยกเท่าใดคุณแม่
จะเอาสามสิบสี่
อ๋อ สามตัวนี่สามสิบสี่เนาะ
เออ
อ๋อ สามตัวสามแสนสี่
อืมสามสิบสี่
ต่อได้คือเก่าแม่นบ่คุณแม่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ้าวแม่มันท้องแม่ก็บ่ได้ขายได้แบบ
นึกว่าเนาะ แม่นครับ
ตัวเดียวแม่ก็ แบบยี่สิบพุ่นติ
อืม
แต่แม่มาอีนี่ท้องเลยนี่
ราคาแยกบ่ขาย
เออ
แยกมันก็แพงไปหนา
เออ
<laughs> โอเคครับผม
บ่ว่าว่าว่าบ่บ่สูงแห้งสามสิบสี่นี่ว่า
อืม สามสิบสี่ตัวนี้สถานะ
เออ
ท้องเป็นลูกสาวของพริกแดงเนาะแม่เนาะท้อง VL Rojo
เออลูกสาวพริกแดง เออ
ได้ สามเดือนตรวจท้องเรียบร้อย
เออ สามเดือนกว่าไปแล้วเนาะมื้อนี้มัน
อืมสามเดือนกว่า
วันที่สิบเจ็ดนี่เต็มสามเดือน
ครับผม ตัวนี้ลูกสาวฮุตตัน
อืม
เก้าเก้าเก้าทับหนึ่ง
อืม
มีลูกแล้วตัวหนึ่งเป็นซาโลเล่ตัวนี้
อืม
โอ้ลูกชายเพิ่น เพิ่นเคยผสมแล้วท้องสี่เดือนแต่ว่าแท้งเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ก็รักษา
มันล้มก็ยังว่าโอ้ยดึงบ่พัง
มดลูก เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าผลลัพธ์มันก็เพราะว่าโอ้ยยังมันจังอิหยังจังไหลออกแผลให้ดากมันบ่
ขึ้นแล้วรอบหนึ่งรอบผสม อืม เป็นตาเสียดายเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เสียดายเลย
อืมสมสมอิหยังไว้ชุดนั้น
อัน อันแดงใบเล่
อ๋อแดงไวเล่
เออ
อืม
ว่าบักแดงใบเล่มันก็เสื่องที่เห็นตามเบิ่งในคลิปเนาะว่าเขาว่ามันเสื่องมันบ่ดื้อว่า
อืม
มันผสม แดงใบเล่
โอ้ เงินแต่ตัวนี้แล้วงามแฮง สุดยอดแฮงคุณยาย
เออ
อ๋อแต่ว่ายังใน ในใจยังบ่ทันอยากแยกเนาะคุณคุณยายเนาะ
บ่
ในใจอยากอยากยกเลยดีกว่า
คันขายยายก็อยากขายหมดเลย
อืม
คันบ่ได้ขายยายก็สิเอามันไว้เดี๋ยวอีกเลี้ยงไว้อีกห้าหกเดือนมันก็ออกลูก
แม่นได้ลูกมาก็สิต่อยอดไปหน้าอีกเนาะคุณยายเนาะ
เออมันก็ต่อยอดให้ยายอีก
แม่นครับ
โตกันโตงามกับโตหนึ่งก็เป็นแสนละลูกมันโตเจ็ดเดือนแปดเดือนแม่นบ่ล่ะเลี้ยงงัว
แม่น แม่นครับ บ่ต้นแต่
ถ้าเฮาเลี้ยงดีมันก็เลี้ยงแต่เฮา
แม่นครับแม่น
เออ ยายก็ได้ใช้เงินเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
อืม อืมคุณยายให้หัวอาหาร
ให้
อืมของของตายี่ห้อหยัง
ของซีพีนั่นล่ะ
ซี พี
เออซีพีนั่นล่ะ
อ๋อ
หัวกินหัวอาหารนมเดี๋ยวนี้
อืม
เพิ่นท้อง
ให้กินแต่น้อยเลยบ่ครับนี่ จัก
กินตั้งแต่ไหนมาตั้งแต่
อืม
แม่มันพุ่นละเนาะกินมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่น้อยมามันกิน
อ๋อ ก็คือว่าแล้วเลือดมันดีนำแหน่เนาะครับเนาะมันได้อาหารดีนำแหน่
เออ เดี๋ยวนี้อาหารก็บ่ค่อยกินดอก
โอ้ยจิ้มเพิ่นหดคักเลย
บ่ค่อยพากันกินเท่าไหร่ดอกมันก็เบื่อมันคือกันล่ะหัวอาหารก็มันกินยาก
อืม เบิ่งรอบ โอ้แต่ตัวนี้มันหนาแฮงเนาะหน้าหน้าสาวเพิ่นนี่
บ่ได้ เออน้าสาวเพิ่นหา
<laughs> น้องแม่เพิ่นนี่โอ้
น้องแม่มันทีนี่
หนาใหญ่ดีคัก
เพราะว่าที่แม่มันนี่เป็นงัวนา
อืม
ดังแดงปากแดงอิหยังแดงหมดเลย
อ๋อ คิ้วขาวอิหยังหมดติเนาะแม่ คิ้วก็ขาวจั่งซี้ติเนาะ
ขาวมือตีล่ะ
อืมงัวนาค
บัดออกลูกมาแต่ละโตนี่จนว่าอันหมอเปมันนำถ่วมบ่ละป้าดทั่วป่าพุ่นว่ะ แต่ตัวมันสิเป็นงัวนาลูกมันสิเป็นงัวนาว้ายเพิ่นว่ามันคือให้ลูกดีเอาแท้เพิ่นว่า
อืมแม่เป็นงัวนาคแต่ละตัว
แต่ละโตออกมาพุ่น
อืมเป็นงัว
มันก็ยิ่งบ่เป็นนาคเลยนี่ มันบดหมดเลย
งัวสายบ้านๆเนาะคุณแม่คุณยายเนาะ
เออก็งัวบ้านตาเฮานั่นติยายเลี้ยง แต่สมัยแต่กี้ไปซื้องัวบ้านโนนเปื่อยนั่นเฮือนอัน อีนางสมพรน่ะตัวละเจ็ดพันแต่กี้
อ๋อ
แม่ดั้งเดิมมันซื้อเพิ่นมาเลี้ยงเจ็ดพัน ขายกล้วยก็ไปซื้องัว เออแต่กี้มีกล้วยเลี้ยงกล้วย
ขายควายไปซื้องัวอ๋อ
เออว่าอยากเลี้ยงงัวมันคือจะมันง่ายแน่เพิ่นว่านั่น
อืมคืออยากอยากเปลี่ยนเลี้ยงเพราะมันง่ายบ่ยาย
มันก็โดนไปละเนาะบัดนี้เนาะมันก็โดนมันก็โดนมาโดนมาโดนมา
อืม
นี่แต่งัวในคอกนี่บ่มีว่าผสมโตจักโตเลยบ่ได้ผสมโต
โอ้ คุณยายพัฒนาแรงเนาะ ผู้ใดล่ะแนะนำให้ผสมหลอด
กาเห็นงัวเขางามมันติเนาะ
อ๋อ เห็นงัวเขางาม
เออเห็นงัวงามกะคันว่าผสมโตคันว่าว่าพอดีติแต่ว่ามันหังออกมามันหังบ่ปานใดนะ
มันบ่พัฒนาไปหน้าเนาะยายเนาะ
เออมันบ่มันบ่บ่บ่ค่อยคืองัวหลอดเด้อ
อืม
งัวลูกหลอดนี่งัวหลอดมันผัดงามที่เราจะบอก
คุณยายมีเบอร์โทรบ่สิเอาไว้นำแหน่ จำได้บ่เบอร์เจ้าของ
นี่นี่มากดเอาป้าเขียนไปอยู่ในข้างหลังโทรศัพท์
โอ้
นี่ป้าเชื่ออะไร
แจกเบอร์ง่ายแรงเนาะ
ได้สิ
ศูนย์แปดสอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปดเก้าเนาะครับ
เออ
คุณยายชื่อหยังนี่
ซื้อแม่แม่แม่ใหญ่หนึ่งว่าสั่น
แม่ยายหนึ่งเนาะ
เออ
บ้านบ้านแข้
ว่าแม่ใหญ่หนึ่ง เออแม่ใหญ่หนึ่งแม่ใหญ่หน่อยนี่ล่ะอืม
ตำบลแข้อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
เออ
ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักงัวคอกนี้นะครับ เพิ่นขายยกคอกเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่แยกครับผม ถ้าแยกมันจะราคาแรงจักแหน่จักหน่อยครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงได้ครับ ที่บ้านแข้ ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ สำหรับมื้อนี้ Naihoi สัญจร ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ